สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนูน้อยพลัดหลงเดินคนเดียวไร้จุดหมายได้แม่ค้าพลเมืองดีช่วยตามหาแม่จนเจอเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของพลเมืองดีมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเกิดเหตุการณ์หนูน้อยพลัดหลงจากพ่อแม่บริเวณสวนขวัญเมืองจังหวัดยะลาเดินตัวคนเดียวหลงไปถึงด่านตรวจโชคดีได้พลเมืองดีช่วยตามหาแม่จนสามารถส่งคืนสู่อ้อมกอดของแม่ได้อย่างปลอดภัยโดยในช่วงที่พี่น้องชาวไทยมุสลิมต่างเดินทางมาพักผ่อนที่สวนขวัญเมืองยะลาอย่างคึกคักได้มีครอบครัวชาวไทยมุสลิมขับรถยนต์กระบะตระเวนตามหาแม่ให้กับหนูน้อยรายหนึ่งที่ได้พลัดหลงและได้เดินหลงตัวคนเดียวไปถึงด่านตรวจสเต็งโดยเธอได้เล่าให้ฟังว่าตนเองเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกย่างในสวนขวัญเมืองตอนแรกก็นำของลงมาวางจะขายของที่ร้านพอวางของไปเจอน้องที่บริเวณสนามนกเขาพอลงของเสร็จจะเลี้ยวรถกลับก็ไปเจอกับน้องที่ด่านตรวจตำรวจที่สเต็งแปลกใจเห็นเด็กเดินอยู่คนเดียวก็เลยรับขึ้นรถก่อนจะถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนจะไปส่งเด็กก็บอกไม่ได้ถามตำรวจที่ด่านสเต็งเขาก็บอกว่าให้พาเด็กไปที่สภ.ยะลาก็เลยขับรถยนต์วกกลับมาที่เขาขายของอีกรอบเพียงไม่นานหลังจากมาจอดรถที่บริเวณร้านขายของหนูน้อยจำได้ก็วิ่งลงจากรถไปหาแม่ทันทีท่ามกลางความโล่งอกของพลเมืองดีที่แม่ลูกได้เจอกันโดยแม่ของหนูน้อยรายนี้เป็นแม่ค้าเหมือนกันกับตนเองซึ่งกำลังตามหาลูกอยู่โชคดีมากที่เจอสงสารเด็กน้อยที่ร้องไห้จนตาบวมขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ